สวัสดีค่ะมื้อนี้มาปลูกหญ้าในซอยอสค่ะพี่น้องอส ไถหน้าอิหยังก็สมมาว่าไถให้มันเบิดเบิ่งแหน่ จงไว้ให้หญ้าไว้เกิดอีกเครื่องหนึง บ่ได้มาอันปลูกดอกจ้ามาอันกวนเพิ่นซื่อๆพูนค่ะผู้ปลูก อันนี้หญ้าไนนะคะ ผู้ใดสนใจทอนพันธุ์ติดต่อลุงอ่อนได้นะจ๊ะ
ปูนเจ้าของสวนเพิ่นเสือแดงๆพุ่น
เจ้าของสวนก็มาปลูกซอยพร้อมด้วยจ้ะ
หาหนูเล็กเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะทิม เฟซไว้ให้ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ ท่อนฟัน โอ้ยท่อนฟัน <laughs> ท่อนพันสวยๆหญ้าไนท์จ้ะ ท่อนแรง ท่อนฝนท่อนแรงขนาดค่ะพี่น้องว่าตอนปลูก <laughs> ตอนปลูกยังเป็นดินอันนี้อยู่ท่อนแรงท่อนฝนจ้า
ปลูกเป็นไงเป็นพวนอยู่
ตอนปลูกก็ไงกวนๆอยู่พี่น้องมึงเนี่ย <laughs> เกิดปัญหา ปลูกหญ้าปลูกสีแล้วแล้วแต่ว่าน้ำตาย
ย้ายไปให้มันทั่ว
อันนั้นเด้ต้อง น้องสาโตไปเอาหัวขี้โขงมาลง
หายืม
ไป อุ้ยซับออกนี่ได้อันนี้ได้เนี่ย พี่น้องหญ้าไนท่อนพันเกียร์จัดนะคะพี่น้อง เนี่ยถ้าติดนี่แบบว่ารอบเดียวเลย
รอบเดียว
นี่ค่ะ ถ้าอยากให้เกิดขึ้นเร็วเนี่ยกับเฮาต้องใส่ท่อนพันหลายนะคะเดี๋ยวเพื่อกระจันหนานี่
โอ้ยต้องเอามาอีก
แค่รอบเดียวนี่คือหนาเลย
ไปอยู่ 2 เดือนเอามาอีกซะเหล่งหนึ่ง ไปอยู่2 เดือน
แมนอยู่ ไปเอาอีกซาเด่งหนึ่งมันพอกระเทิน
จะมาอีกซะเหล่งหนึ่งนี่
อีหลี
อยู่บอกนะอยู่กันนะ
อีหลีไงวางไปใส่หรอวะ
ที่หนาจักหน่อยมันจะ
มันพอกระเทินเอาอีกจักหน่อยเนี่ย
เอาใส่แถวนี้พอดีเลย
โอ้ไปยุบมองมันอันนี้มาเนี่ยนี่มองมันหน้านางสัน ปาด ซ้ำเมิดกระต่ายพี่น้องเอ้ย สงสัยสิเดทาฝนคือมันว่าเหรอคือ เป็นได ปลูกหญ้าไว้สำหรับงัวรองรับ หน้าฝนนะคะเพราะว่าเราจะได้ค้างคอกค้างงัว ไว้ในคอก
สามตัวเดี๋ยวมันก็ตัวอีกมันดอก พอดี
จะได้ค้างงัวในคอกเราก็ต้องหาหญ้าไว้สำรองเพื่อว่าเราจะบ่ได้เมื่อยในการหาหญ้า นี่ทั่วแล้ว
เป็นไดงัวเป็นไดงัว
โอ้
โอ้ย
ย
เว้ยงัวเพิ่นก็ได้
นี่บ่ถ้าได้เอาคลิปเพิ่นลงอยู่เด้ไปลักเบิ่งงัวเพิ่นแหม
จังว่าเพิ่น
นี่
อันแป้งมา บ่ได้เบิ่งว่าอยู่ในคลิปคือจังบ่เห็นว่ะ
บ่ทันได้ลงบ่ทันได้ลง
เออ เลยว่าบ่เห็นว่ะ บ่
เดี๋ยวลง เน็ตก็ตายเพราะเน็ตอยู่เฮือนก็ได้
จะเบิ่งครับเขาว่า
โอ้ยเฮ็ดตูซูตูซูอยู่เว้ย <laughs> สร้างก็มาดูแลกันดีๆแน่เด้นั่นให้มันติดได้นั่น ตกอยู่บ่ต้อง แดดเมี่ยมเมี่ยมเลยได้ตอนนี้
เสร็จเรียบร้อยครับ ตาย
เรียบร้อยแล้ว
บ่อน้ำ
การปลูกกระปลูกบ่ยากจ้าไถดินคือเลยค่ะแล้วก็ มีท่อนพันธุ์ก็เอามาวานย้ายๆจังซี่ล่ะจ้า วันนี้ก็เปิดน้ำมาจ้าพี่น้อง ข้าวเดียว อีกอาทิตย์หนึ่งก็เห็น จะเกาะจะแกะแล้วนะคะเพิ่นก็จะแตกหนอแหนงแตกหนอ แม่นจ้ะ พูดหมูไปโฮบแถวนั้นเพราะว่ามัน หนาแห้งอยู่ทางผลมันเนี่ย
ทั่วเลยนะ
เอาไปใส่ทางฟังทางนั้น
ทั่วเลยเดี๋ยว ตัด
อีกจักหน้อยกับอันนี้แล้ว
สามตัวแล้วมันก็ขึ้นแตกทั่วเบิดแล้วเนี่ย
มองมัน โอ้เสียดายน้องมองหันแม่ มันตายบ่ตายดีรอบ่บัด ไปท่อนพันธุ์ดีๆสนใจติดต่อได้ทักได้นะคะ เดี๋ยวสิทิม เฟซไว้ให้นะคะ
ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ไป
มันของลุงอ่อนบ้านหนองน้ำเที่ยงนะคะ พี่น้องคะ ติดต่อสั่งจอง ผู้ใดมักหยังก็เลือกเบิ่งเอาเด้อจ้า
หญ้าในพี่น้องปลูกหญ้าใน
หญ้าในเพิ่นว่ารอบเร็วกว่าเพื่อนนะคะรอบเร็วกว่าหมู่ในบรรดาหญ้าเครือนะคะ พี่น้องคะหญ้าเครือกับพวกซิกแนลพวก อีหยังก็อีกอันนึงที่เฮาปลูกแพงโกลา นะจ้า
ซิกแนวแพงโกลา หญ้าใน
จ้าตระกูลหญ้าเครือหญ้าเลื่อยค่ะพี่น้องคะ
อันนี้หญ้าในพี่น้องหญ้าใน
จ้า
ใครสนใจก็ติดต่อได้เดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิป
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งผลผลิตอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าจะได้ผลดีขนาดไหนนะจ๊ะ ทาน้ำอีกแล้ว ซ้ำเมื่อตาย
นั่นเล็กไปทายเอาอีก แรงมันพันมันนั่น
นี่ค่ะพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้อง ไปปลูกแล้วก็เลยพาพี่น้องเลยมาเบิงสวนหญ้าในนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ แปลงหญ้าในนะคะ อันนี้ตอไม้ค่ะ ที่กำลังขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่กำลังสวยเลยหนาอยู่จ้ะนี่นะคะ อย่างนะเดี๋ยวสิพามาเบิงท่อนพันธุ์ทางนี้ค่ะ ตัวที่เพิ่น พอดีตัดนะจ๊ะ เดินเลย นี่ตัวนี้ ผู้ใดสนใจก็ยัง ติดต่อเขามาได้นะคะ เพื่อว่าเอาไปเป็นท่อนพันธุ์นะคะ ปลูกรองรับหน้าฝนค่ะที่สิฮอดนี่นะคะ เพราะว่าพี่น้องก็สิได้เอางัวขังคอกนะคะขังไว้นะคะก็สิได้หาหญ้าให้น้องงัวกินนะคะ แต่ว่าคันสำหรับผู้ใดที่สนใจ จะมีแปลงหญ้านะคะก็ จะดีมากนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเฮาก็สิ ลดการหาหญ้านะคะ พี่น้องคะนี่ ยางยาวเลย นี่โอ้ยเป็นฝันเป็นฝันอยู่ สุดยอดเลยค่ะ พี่น้อง แบบงามจ้ะ อยู่นี่มีแต่หญ้าไนทั้งเบิดนะคะ นี่ มายืนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่ามันสูงเท่าใดเนี่ย จับให้เพิ่นเบิ่งกันดู ท่อนพันธุ์ตอนนี้พร้อมสำหรับการขยายพันธุ์มากๆนะคะ พี่น้องคะเพราะว่านี่ค่ะ แก่จัดแล้วค่ะ เกิดดอกแล้ว จับขึ้นเบิ่งกันดู ความยาวของเพิ่นนะจ๊ะ อู้ พี่น้อง นี่คือหญ้าใน สวนหญ้าไนค่ะพี่น้องค่ะนี่ผู้ใดสนใจท่อนพันธุ์นะคะกำลังงามๆเลยค่ะ นี่ท่อนพันธุ์นี่ยาวขนาดนี้สูงขนาดนี้สามารถ เฮาสามารถที่สิซับ ท่อน เฮ็ดเป็น ท่อนเป็นท่อนได้อีก 3-4 ท่อนนะคะ พี่น้องคะ นี่กำหนึ่งของผู้บ่าวนี่ค่ะพี่น้องคะสามารถตัดท่อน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 ให้หน่อยกว่านี้นะคะ ประมาณคืบคืบคืบไปให้ว่าแต่เพิ่นมีขอนะคะ พี่น้องคะเพิ่นก็ สามารถที่สิเป็นท่อนพันธุ์ได้นะคะ เพราะว่า ตัวที่คอเพิ่นนะคะ เพิ่นจะออกหากนะคะ แล้วก็จะแตกหนอขึ้นนะคะ พี่น้องคะนี่ หญ้าไนนี่สวยค่ะ แล้วก็โตเร็วนะคะ อายุอยู่ประมาณ2 เดือนนะคะ พี่น้องคะก็จะประมาณนี้
เหมาะสำหรับเฮ็ดท่อนพันธุ์เลยพี่น้อง
เหมาะสำหรับทำท่อนพันธุ์แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวหลายๆนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นจะเริ่มเติบโตเร็วนะคะ มีรอบที่เร็ว กว่าอันอื่นนะคะ พี่น้องคะ
ยังไงเพิ่น ใครสนใจท่อนพันธุ์ฝ่าวโทรเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวแต่ผู้ <laughs>
ใครสนใจท่อนพันธุ์รีบโทรเลยนะครับ
โทรหาไผ
ด่วนๆ ใกล้จะหมดแล้ว
โทรหาลุงอ่อน เดี๋ยวจะทิมเฟซไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พี่น้องคะอยู่ตรงที่ ยังก็คำอธิบายอยู่ข้างล่างอันใต้คลิปด้วยค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวหนูเล็กจะทิ้งไว้ให้นะคะเดี๋ยวก็จะให้เฟซไปอีกนะคะ พี่น้องคะท่อนพันธุ์นี้อยู่บ้านหนองน้ำเที่ยงตำบลปะขาวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ บ่ไกลบ่ไกลค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามีท่อนพันธุ์บ่นะคะ หรือสิสั่งจองเพิ่นไว้ก่อนก็ได้นะคะถ้าท่อนพันธุ์เพิ่นเบิดนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวก็ค่อย มาเอาตอนที่มันยาวอีกนะคะ เพราะว่ามันรอบเร็วอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะคุณ เดี๋ยววินอัน <coughs> อีกจักหน่อยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาไถโน่นนี่นะคะ ไถโน่นนี่เพื่อว่าสิเฮ็ดท่อนพันธุ์เอาไว้ให้สำหรับคนที่สนใจที่สิเป็นท่อนพันธุ์ก็สามารถที่สิมาเอาน้ำเพิ่นได้นะคะ แล้วก็เอาไปให้น้องงัวนำนะคะ พี่น้องคะนี่นะคะ สวยงามมากมันกำลังแตกไหม นี่ค่ะ การดูแลก็บ่ยากค่ะสำหรับคนที่เคยปลูกหญ้าแพงโกลาหรือหญ้าซิงแนวนะคะ ก็จะ กสิปลูกเหมือนกันนะคะและการดูแลก็จะเหมือนกันนะคะ พี่น้องคะ บ่ได้ดูแลยากนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทนฝน ทนแรงกว่าจักหน่อยนะคะ พี่น้องคะ เท่าๆที่ศึกษามานะคะ นี่นะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะคะ พี่น้องคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ค่ะ ฝากไว้นำ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเล็กคนบ้านนากับผู้บ่าวนำค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า